นิคมนกถา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทางนี้เป็นทางสายเอก เพื่อความหมดจดวิเศษของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงซึ่งความโศกและความร่ำไร เพื่ออัสดงดับไปแห่งทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุญายธรรม เพื่อกระทำพระนิพพานให้แจ้ง ทางนี้คือสติปัฏฐานสี่ด้วยประการฉะนี้ คำอันใดที่กล่าวแล้วอย่างนี้ คำอันนั้นเราอาศัยสติปัฏฐานสี่นี้กล่าวแล้วดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพระสูตรนี้จบลงแล้ว ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีเพลิดเพลินนัก ซึ่งภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยประการฉะนี้แล มหาสติปัฏฐานสูตรจบเท่านี้